ยังไงชิมไม่สวยปั๊บนะ อืม อืม เขาได้
โอเค
อร่อย
ใครทำน้ำจิ้มลูกเอ
นากิ เยี่ยมไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนลุงกับหลานจะมาทำอะไรวันนี้
เป็นเจ๊ขายปลาหมึก
อ๋อเอามาดูดิวันนี้ เราซื้อปลาหมึกมาเพื่อที่จะขาย เราซื้อมากี่บาททุน ซื้อทุน
เท่าไหร่ก็ไม่รู้
20 บาท แล้วขายอะ
20
ขาย20เพื่อลอง
ซึ่งไม่มีอะไรเลย
การเป็นพ่อค้ากันวันนี้ ว่างครับ ก็เลยมาทำการขายปลาหมึกอ่ะเอาปลาหมึกใส่นี้ ค่อยๆออกค่อยๆออกหยิบออกทีละ5 อัน 10 อันดิ
ปลาหมึกย่างจ้ะ
ค่อยๆออก
อืม
เดี๋ยวหลุด
คะ ไม่เด็ด
เดี๋ยวมาลองดูกันว่าอร่อยไหม
ไม่อร่อยต่อยปากอ่ะ
อะไรนะ
ไม่อร่อยต่อยปาก
<laughs> ผูก่อนเลยใช่ไหม โอเค เยอะอยู่
จำไม่ได้ จ้าจำไม่ได้ ไม่ติด
ตอนนี้เราก็จะมาติดไฟกันก่อนนะครับ วันนี้จะติดไหมอะ
ติดละ ถ่านน้อยไหมบอก ขายอะไรกันเนี่ย หมึกย่าง
ไฟติดจำพูกัน โอเคไปดูเนี่ยไฟติดไหมเนี่ย
ไม่อะ
อ๋อโอเคจะได้ เก่งอันเนี้ย กลับด้านดิกลับด้านอะ ใส่ได้ไหมอ่ะ อ๋อได้ครับ
อีกแล้วเพิ่งล้างมือ
เออ
10 นาที
เออ
หอมปะ
เป็นไงบ้างหอมไหมเออ
หอม
แล้วมันจะสุกไหมวันเนี้ย
ไม่
ได้กินไหม
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ลองกินดู
สีเหลืองนะเดี๋ยว สุกแล้วเราก็จะมากินโชว์
ฟังเสียง
หยดเต้งๆเลยอ่ะ มันกินได้ไหมกินได้นะ
ไม่ได้ก็ทิ้ง
<laughs> กินได้สิของดี
นี่
ฝึกการเป็นพ่อค้าครับ ซื้อเข้ามา20เอามาขายย่างใส่กระขาย20สบายสบายแล้วว่างว่างจัด เป็นไงบ้าง ฮะ
อร่อย
พยักหน้านี่คืออะไรวะ
ขี้แตก
อร่อยไหม
อร่อย
คุ้มไหมมา20 บาท
ขาดทุน
ขาดทุนได้ไงวะแค่20 บาทเอง ตอนนี้เราก็ มาชิมมั่งเป็นไงมั่ง เป็นไรเผ็ดอ่ะ เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เป็นไงบ้างผู้การเผ็ดไหม
อร่อย
อร่อยอย่างเดียวเราเผ็ดดิ แซ่บแซ่บแซ่บ
กรุบกรุบ
อ๋อ เพิ่มมาเป็นน้ำมันขวด
ลองกินไข่ดูกรุบกรุบเลย
นะเนี่ยกินนี่ว่ากรุบ ก็เดี๋ยวผ่านผ่าน ผ่าน อร่อยใช้ได้ เอาหมดนี่น้อง
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไง ใช้ได้นะอร่อยนะ ผ่านถือว่าประสบความสำเร็จวันนี้ โอเคมาแต่เผ็ดเผ็ดเนาะ เองเด็กกินเผ็ดไม่ค่อยได้ลุงว่าโอเคแล้วโอเคหมดเกลี้ยง ได้ เยี่ยม
ใช่ไหมชิมไม่สวยปรับเนื้อ อืม อืม เขาได้
โอเค
อืมอร่อย
ใครทำน้ำจิ้มลูกเอ
นากิ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.